เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ สิบสอง หางออนไลน์นะครับผมก็ที่จริงผมจะทำนานแล้ว คือตั้งแต่น่าจะเป็นปีที่แล้วอ่ะเออปีที่แล้วและประเด็นคือมันมีคลิปหนึ่งก็คือคลิปน้องเพนกวินเนาะที่แบบคนมาดูอ่ะคือผมยอมรับนะ คือยอดอ่ะแม่งโคตรพุ่งกระฉูดแล้วคือผมตกใจมากคือจู่ๆแบบคนมันมาดูเยอะด้วยไงแล้วคือด้วยที่ว่าผมอะจะรีวิวกระต่ายสามตัว ซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงที่แบบกิวเหมือนแบบว่ามัน ใกล้แตกแล้วคือผมก็นานทีก็กลับมาเล่นเนาะซึ่งครั้งเนี้ยคือผมกลับมาเล่นแบบยาวๆเลย แล้วคือผมก็ว่าจะรีวิวกระต่ายเนาะคือซึ่งกระต่ายมันจะเป็นกระต่าย สิบสองทับแปด ก็คือกระต่ายยาแท้ คือยาแท้แบบแท้จัดๆเลยนะครับผม คือถามว่าเดี๋ยวคนอาจจะงงว่าเอ้าทำไมพี่ไม่ไปรีวิวในคอมเลย ซึ่งใช่ผมอะอยากรีวิวในคอม แต่ด้วยที่ว่า ผมจะเป็น present เป็นแบบว่าเป็น Photoshop ไปเลยดีกว่า ซึ่งเดี๋ยวผมน่าจะทำรูปไว้เยอะๆด้วยแล้วกัน คนน่าจะได้เข้าใจกันนะครับผม โอเค มา เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันก่อนนะผม ซึ่ง skill กระต่ายอ่ะ มันจะประกอบไปด้วยดังต่อไปนี้คือหนึ่งเรื่องของ เอ่อการยิงยาเนาะ การยิงยาคือจะเป็นอะไรที่สำคัญมาก โดยเฉพาะพวก Immunity อ่า Boost Shot Heat Shot แล้วก็ Light Shot นะครับผม อันเนี้ยสำคัญจริงๆ สองนะผม Rapid Chance อันเนี้ยถือว่า สุดยอด ถือว่าเป็นสุดยอดชิ้นหนึ่งที่กระต่ายยาต้องถือว่าจำเป็นจริงๆนะผม คือ Rapid Chance นะส่วนใหญ่จะเป็นไอ้การการกระดกยา ซึ่งการกระดกยาแน่นอนมันเป็น ulti ของกระต่าย ซึ่งไม่สามารถล้างออกได้นะครับ เว้นแต่ Immunity สามารถล้างออกได้ ซึ่งผมไม่เคยรู้เหมือนกันว่าของคาวล้างได้ไหม แต่ของคาวน่าจะล้างได้นะครับผม เพราะว่ามันถือว่าเป็นสถานะทางบวก ซึ่งมันจะลบสถานะทั้งหมดเลยนะครับผม โอเค ก็ คือของต่าย แล้วก็สามจะเน้นเรื่องของ Miracle Drop Miracle Drop นะที่นี้คือต้องเป็น Miracle Drop สาย C ด้วยนะครับผม เพื่ออัตราสุ่มยาทอง ยาล่องหน ยา เอ็ม พี ยาพิษ ยาร่างเล็กร่างใหญ่ว่ากันไปนะผมมันอยู่ที่อัตราการที่คุณจะสุ่มได้นะผม แล้วก็อ่าอันที่สี่ก็เอ้ยอันที่สามเป็น Miracle Drop อันที่สองเป็น Rapid Chance อันที่หนึ่งเป็นพวกตระกูลยิงยา แล้วก็อันที่สี่นะผมก็คือสิ่งที่คุณขาดไปไม่ได้ก็คือพวกของ Healing Field ซึ่ง Healing Field นะตรงนี้ก็คือสาย C เวล แปดสิบห้า นะครับ อันนี้ถือว่าจำเป็นจริงๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นอาวุธชิ้นหนึ่งที่ถือว่ากระต่ายต้องมีนะครับผม ส่วนวิธีการอัพสเตส่วนวิธีการอัพ skill ซึ่งก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูแค่สาย A ก่อนแล้วกันนะผม A ซึ่งสาย A ผมจะเน้นไปทางด้านของไอตัวยิงขา คือไอตัวยิงขามันแทบจะแบบว่ามัน แทบแบบจะไม่จำเป็นเลย คือยิงขาแทบไม่จำเป็น ยอมรับว่ายิงขาแทบจะไม่จำเป็น ผมจะเอาไว้หนึ่งไม่ก็สองนะผม แต่ส่วนใหญ่ผมจะเล่นแค่หนึ่ง เพราะว่าอย่างน้อยเวลากระต่ายยิงยามันจะได้แบบว่า มันไม่ได้ใช้อ่ะ คือยิงยามันแค่แบบทำ เค โอ เฉยๆอ่ะ มันไม่ได้แบบว่าเราเล่นสาย Attack เต็มๆอ่ะ ถ้าเกิดกระต่ายสาย Act อ่ะ อันเนี้ยยิงขาจะจำเป็นมากแต่เราไม่ได้เล่นสาย Act เราเล่นสาย สิบสองแปด ฉะนั้นการยิงขาถือว่าไม่ได้จำเป็นอย่างมากนะผม ส่วน stat ที่เหลือ อ่า ส่วนไอ้ skill ที่เหลืออันนั้นอ่ะ บอกเลยว่าคุณต้องอัพหมดนะครับผม ตั้งแต่ Mix เอ่อ เอช พี เอ่อ เอส พี ไหนจะเรื่องของ Lab อีก คือคุณต้องอัพหมดเลยคือคุณต้องอัพตั้งแลบตั้งอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็สาย A ถ้าเกิดคุณจะเน้นเรื่องของการยิงยาก็ลงผมแนะนำนะ ถ้าแนะนำจริงๆ ไปลงแอคไอ้ไปลงไอ้ skill basic อะเน้นเรื่องของการยิง แล้วก็เล่นเน้นเรื่องของออสเตย์ให้ได้ แล้วก็เบลแนะนำว่าให้อัพเบลหนึ่งอย่าไปอัพเบลสองคือสาเหตุหนึ่งที่อัพเบลหนึ่งคือเวลาเล่นป่ายา มันจะเอาค่าชานับด้วยอ่านะผมเพิ่งจะเอาค่าชานับด้วยเวลาเบ้าอ่ะคุณโดดปึ้งหนึ่งแล้วแม่งคืออะไรไหมคือมันนับค่าชาด้วยก็คือต่อต่อให้โดดขั้นหนึ่งนะมันล่อไปก็หกวิอ่ะหกถึงเจ็ดวิถือว่านานมากมันเอาไว้แค่ล่อบอสสองเฉยๆนะผมหรืออีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดคุณไม่อยากอัพเบลคุณก็ต้องให้เพนกวินโล่ซึ่งเพนกวินมันจะเป็นงานหรือไม่เป็นงานมันอยู่ที่ว่าตัวของคุณอ่ะเอออยู่ที่ตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับผมโอเคแล้วก็เรื่องของอ่า skill ก็เน้นไปที่ออสเตย์เยอะๆนะครับผมที่จริงออสเตย์ถือว่าจำเป็นนะสำหรับกระต่ายเพราะว่ามันใช้ได้หมดอะทอก็ใช้ชาก็ใช้ เอ จี ก็ใช้วิทก็ใช้คือถามว่าทำไมถึงวิทใช้กระต่ายมันต้องเอาตัวรอดได้เพราะว่าคุณต้องกระโดดยาพิษแทนเพื่อนด้วยเออถ้าเกิดคุณไม่กระโดดยาพิษแทนเพื่อนก็นั่นแหละคุณซีแง่ๆนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวส่วนเรื่องของ status status แนะนำผมจะให้แนะนำนะไปลงค่าชาหนักที่สุด เอ จี ค่อยลงทีหลังก็ได้นะผมลงชาแล้วก็ค่อยลง เอ จี นะครับผมถ้าเกิดคุณจะเล่นกระต่ายแบบกระต่ายชาแบบกระต่ายยาแท้ๆนะผมส่วนกระต่ายอีกสายหนึ่งซึ่งกระต่ายสายเนี้ยเขาเรียกว่าสาย contrast เดี๋ยวรีวิวคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะซึ่งกระต่ายสายยาผมก็น่าจะรีวิวมีเพียงเท่านี้แหละก็ถ้าเกิดใครชอบเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปไม่ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะผมก็เดี๋ยวจะทำแบบให้มันสวยๆเลยเออเพราะว่าคนมันมาดูเยอะแล้วผมอยากให้มันแบบว่ามันเฟี้ยวฟ้าวไปเลยแล้วก็อาจจะแบบมีการตกแต่งนิดหน่อยเพื่อแบบคนจะได้เข้าใจกันแล้วอาจจะเขียนว่าเออทำไมคุณต้องอัพอันนี้ทำไมคุณต้องอัพอันนี้ด้วยเพื่อทำให้ทุกคนเข้าใจนะครับโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย